ค่อย ค่อย โอ๊ย <laughs> เกือบโทรศัพท์ยุงตก ไป ไป น้อย หมาน้อยนี่ หมาน้อยแล่นมาเฮ้ย ยิงกังเฮ้ย ยิงกังเฮ้ย น้อย บ่แม่นมึงเบาเด้น้อยเอ้ย น้อยมึงบ่ได้เบาเด้ มึงรถมา เห็นบ่ ไผน่ะ ศึกษาดู มาเบิ่ง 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 ลุงสิอุ้มนี่ หันหน้ามา <laughs> หันหน้ามา ลุงสิอุ้ม โอ้ย อยากมา อยากมาบ่ หึ คนดื้อนี่ คนดื้อ ไห้นำเอื้อย ไห้นำเอื้อยจะสิเป็นลม ใส่หมวกไว้ มันแดดเด้อลูกเด้อ มันแดดเด้อลูกเด้อ ใส่หมวกเด้อ โอ้ย ห้าวกูนี่หมาน่ะ มาแล้วสเปซสแต็กนำกู สันดานหมา
มานี่ละคุณ
โอ้ย
คุณลงไปหลิ้นน้องกู
เตา
สบายแฮงสิ
โอ้ย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
พากันเว้าพื้นหยังกัน ตวน
กูเว้าพื้นมึง กูว่าบักบอยลงไปเบิ่งหมู่กูมันบ่หัวคนแอกๆ บ่ดอกกูว่า
เมือแล้ว แล้วมาหา
อีดำว่า อีทอดมาได้ยินแต่เสียงมันหัวเมื่อวานว่าซั่น
กูหัวควันแต่หมากแตงมึงหั่นแหละ
ลุกแล้ว
น้องหอม
หาผู้มาซื้อซอยแหน่เพิ่นว่า
คนดุ
เก็บบักถั่ว
พ่อบ้านมายังกองได้นี่
เก็บบักถั่วขายเช้านี่ได้
ฮะ
เงิน 300
อยากไปน้อง ปล่อยลง ปล่อยลงไปลิ้นรถ
ปลาคู
โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งหน่อย ฮะ
ใหญ่ไปเลย
กูเหม็นขี้สีกเด้สูเอ้ย ใช่แม่นซาด
พ่อนข้าวนี่นะ
เอาเล่นนำไก่เด้อ อย่างานกันเด้อ หาม เอาบักหน่อยสูง สูงส่ำบักไก่เลยบ่เดี๋ยวนี้บ่ ฮะ โอ้ย ตรวจวะ ได้สินมาเอาละ เพาะมาเอาแล้ว สูเว้าพื้นหยังกันโชว์ สวดสวดอยู่
พี่น้องเอ้ย อันนี้สินะ มันสิเอารถไถมาแก่เอาลงทาน
มันสิเอากระสอบ เอากระทะรถไถมาแก่ลงทานเลย
กำลังวางแผนกันสิ
การยานะ
แผงไฮโล
หมากโม
กินหยังวะ
สูหมากโมสวนสูนะ บ่
ยายเฒ่านะนั่งขายอยู่เว้ย อุ้ย ขายนี่สิขายนี่
บ่ให้เล่นซะก่อนจังเอาเมือ
ไปดำ ไปดำ ไปดำ
เออ
ถูเอาเด้อ ถูเอาเด้อ
ซื้อเอาหน่วยสิ
ถูเอาลูกหล่ะ
ถูเอา
ถูเอาลูก
สบายกว่า
แม่ปานให้ใหม่ตัว
ได้ ได้ ได้นะ เอาน้ำอินนะ
เอาใหม่ บักหำนะ เอาใหม่ลูก
ไปไป ผู้ไปนั่งกินนำพ่อพู้น
มาพี้ มาพี้
ไปนั่งตั้งบัดนี้
ไปนั่งกิน
กินลูกมา
ไป
ทิน ทิน
โอ้ย มันสิหนีบดากกันที่ตั้งแตก
ตั้งแตกลูก นั่งบ่ได้ ผู้ไปนั่งนำพ่อเจ้าพู้นเร็วๆ
พี่มานั่งพี้ มานั่งพี้ มันยังคัก
มันสิหนีบดากอันนี้นะ ตั้งแตก
นั่ง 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 น้องก็สินั่งคือกัน
โอ้ย ขึ้นสูงนะ
เออ นั่งย้อนแข้ง
ได้ก็บอกค่ะ
กินแล้วไหม
นั่งย้อนแข้งว่าสิเอาห้ามปอดตั้งแต่กล้องกูจ้ะ บ่ได้ใส่กางเกง
นั่ง นี่ นี่บักหลานั่งตัวนี้ เออ
โอ้
แซ่บบ่ไก่
ก่อน ตื่นแล้วประเทศนะก่อน
<laughs> เอฟซีหัวขวัญอีต่วนหั่น หาบน้ำหดบักโมจนสิโซตาย
หิวจนแขว
มันยังบ่ทันใหญ่ต่วน มันยังสิใหญ่อยู่ มันโอเคอยู่
ป้าบ่เฮ้ย
สู้ก็เสียหายสองไฮ่คือกันเนาะ
ไผสิเอานะ ก่อนบ่
บ่ บ่ พอแล้ว มันบ่กินมันได้ดอกนั้น
ถึงสิไป
ถูกเสียหายสองไฮ่ เขาอีซุยให้ก็หลายไฮ่แหละ
เบิ่งหมูน้อยตัวนั้นแหละสิดึงกูอะ หมูน้อยตัวนั้นปลูกใหม่นะเฮ้ย
ตัวใด
สองไฮ่
กูก็คักเลย
จักต่วน กูยังบ่ฮู้ มันบ่ทันออกเนาะ <laughs> จู ถึงมันตายเทศนา เออ มันสิหนาวมาอีกได้
มันก็สิจังคักแน่เลยนะ
มันสิหนาวมาวันที่ 27 หาวันที่ 31 หนาวแฮง ลมแฮงพร้อม
ฮอดวันที่ 25 นี่ฮอดบ่อ้าย ฮอดไคอยู่
สาธุ อย่าฮ้อนอย่าล้นเด้อ ปีนี้เด้อ
ฮะ
จังผลดีนะป้าเนาะ ผลจังดี เฮ็ดนาหว่านได้สบาย
จินนะแม่
ถ้ามันเศร้าหนาวป้าสิด่าจะมัน
นะฮะลูก
บ่ได้พูดได้เกิดถูก
มันอยากมา มันแล่นตามหลังกู มันเห็นกูมา
ก่อนมาเด้อ มันมาโลดได้เดียวนี่นะ
โอ้ย อันนี้ก็บ่ได้กิน หยามกินน้ำซื่อๆ บ่ บ่ สรุปแล้วงัวนะเขาสิล้มมื้อนี้บ่ หรือมื้ออื่น
มื้ออื่น
ไผได้ข้าวต้มนะ
มันซื้อมาบ่แซ่บก็บ่แซ่บ
จางก็ขี้ดัง
มึงเก็บไว้แล้วหมากถั่วมึงนั่น
ยังสมัครน้อยมาเลย ได้ 10 มัดเจ้านี่นะ
ไปขายไสนะ
เอื้อยใหญ่จะดีมาเอาเบิด 300 บาท
เมาไปไว้ไส
เอาไปหา
กินลงไปยังเงินกินจนออกเครือพู้น
กินยังกระเพาะขึ้นบ่
โอ้ย กระเพาะก็กินอันหมากถั่วได้
กินจนดากออกเครือหมดแล้วยาย
กินจนออกเครือพู้นยังเงิงเอ้ย
ยังบาด
ใช่
เนี่ยรถกันบ่นะ
น่ะ
มันมีคันเดียวน่ะบ่
น้ำคือบ่แบ่งอ้าย
บ่แบ่งอ้ายลินได้ไก่
อุ้มดีๆ อุ้มดีๆ
อิจฉากันนะ แบ่งกันเอา
โอ้ย มันสิได้จักนาทีต่วน มันอยู่นำกันนะ กูปวดหัว
โอ้ย หลานสาวเองมาแล้ว
มาแล้วเฮ้ย กำลังนั่งแว็กขนอึกกระทึกอยู่ สอดกันอยู่ตาบตาดอยู่
อันนั้นนะ แม่นบ่ บ่แม่นอีเวอร์นั่นน่ะ อยู่ตู้ปันผู้บ่
จักมันอยู่ในหั่นแหละ
หลานสาวจะ
มื้ออื่นผูกงัวนะ
ตีปากนิดหน่อยมันก็นั่งยิบเลย
บ้า ตัวแดดจะเป็นไฮโซ
บัดใดก็แดดไปตั้งสร้างอยู่บัดหน้าก็งาสะแงก
หมากโมปฏิบัติตายสะบอ อ๋อ บาดนี้แล้วหมากโมสุสิสุกทุกเอ้ย อะลี แดดๆ แบบนี้นะ
สะแงก
อ๋อ
มึงเห็นอยู่อันหมากกะโพดมึงน่ะ กูว่าพอพังอยู่เด้อ พอเบิ่งอยู่เด้อเฮ้ย
เออ
หมากกะโพดมึงเด้
หมากกะโพดสุดนะ สุบ่ได้ใส่ปุ๋ยแล้วบ่
ใส่แต่ตะกี้แต่สองดินไปแล้ว มันเป็นอะไรเฮ้ย
บ่ได้ใส่ปุ๋ยหมากปุ๋ยขี้หยังเลย
กับปุ๋ยหมากกันแล้ว ใส่ตอนมันสิเป็นหมากนี่นะ มื้อนั้นกูก็ใส่อีก
มันคือจืดแท้
เริ่มจืดแล้ว
ตัวเป็นหมากนี่กูใส่อีกมื้อนั้น
มาแต่เป็นหมากยังมาใส่น้ำใส่นี่ก็เท่าแต่สู้
ใส่หมากมันตื่นกว่า
โอ้ย
โอ้ย มันเหี่ยวไปไหมเนาะ
มึงมายังสี
โอ้ย ว่า
มากินข้าวเที่ยงนะ
วางแผน ว่าวางแผนจะเอารถไถมาใส่เอาอันน้ำคันมือเฮือนี่นะ
โอ้ย หาหลายมึงมาใส่
ถ้ามึงขับเป็นนะ
มึงสิมาใส่ตอนใด กูจะหุงแค่นั้นแหละ
แม่ซ้อนมายังน่ะ
ใช่
บ่แม่นเก็บ บ่แม่นเก็บหมากแปะมาให้แม่
เออ เก็บหมากแปะ
แปะ
แม่เพิ่นสั่งหมากแปะ
ฮ้อน
เมื่อวานนี้ มันก็บ่เกลียดแล้วเฮ้ย มื้องานบ่ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
ให้บักซินกับอันโน่ลงไปจูบน้ำกับเฮาบ่ขึ้น ขึ้นหน่อยเดียว แล้วก็มันบ่ขึ้นซ้ำ
อยู่น้ำนะจ๊ะ
มันเป็นหยัง
ไอ้น้องอันนี้ของมันยังมักหลายหนึ่ง
มันบ่ขึ้น
แถมลูกปลานี่ก็ยังลอยเดืองด่างเดืองด่าง
มึงน่ะแนวนะ คันอยากเบิดแล้วบ่ขึ้นโลดน้ำนะ
เฮาบ่ขึ้นซ้ำ
ปลาว่าหั่นน่ะ
เห็นว่ากันคือบ่
บ่ได้จับอีกบ่ปลาน่ะ
มันบ่มี มันมีแต่ลูกมันสำเร็จนี่ กูก็ได้ว่าหมากถั่วย่าง มึงก็ไปขายที่ตลาดบ้านห้วยปังมานี่
เก็บเบิดแล้ว
ตอนแลง
อีก 4-5 มื้อพุ้นแล้ว ยังหลายอยู่ หากหมากน้อย
พอดีวันอาทิตย์บ่จัก
สิประมาณวันอาทิตย์นี่แหละ
ทิตย์ไส
ทิตย์มื้ออื่นมื้อฮื้อเด้อเฮ้ย
หากะซีดหานะ หากะซีดยานะไปกินเลย
สี่สามสี่มื้อแล้ว อีหยังก็ห่วยเลย ทั้งหดทั้ง
ซีดเฮ็ดหยัง
เพี้ย
เพี้ย
มันแม่นซีดหยังดอก
เฮ้ย น่าเอาอันนี้ อันนี้หยังเฮานี่นะ เพราะแปะนี่มันสิเป็นหยังนี่
ผู้
กินเข้าไปตายหมดแล้ว
สุอินว่า มาขาบ่ข้าวอยู่
สี แชทไปหาคุณแม่มึงเร็วๆ คุณแม่ขา ซื้อบวบให้กินหน่อยค่ะ บวบกูเต็มตาอยู่นะ บ่ กูเก็บมาเต็มตาอยู่เดี๋ยวนี้
แชทไปนะเฮ้ยสี มึงกากันได้แล้วมึงก็แบ่งให้กูแหน่จักหน่วยสองหน่วย มาแกงใส่เขียด
สักกูบ่ได้แดกแท้บ่
อีแม่ก็บ่ซื้อให้กินบ่เนาะ
อีแม่มึงบ่ได้มีเวลามาเบิ่งคลิปปานนั้น
เฮ้ย โตอย่าเว้าหยังหลายเด้อ เอ็งบ่เอาหลายดอก เอาสองหน่วย
เอ้า สองหน่วยกะอัน 10 บาทเฮ้ย
หน่วยละ 5 บาทบ่
หน่วยละ 5 บาท
เงิน 10 บาทมันสิซื้อหยังได้นี่
คันผู้ใหญ่ใจดีนั่นลูกละ 15 บาท
อย่าว่า 10 บาท 20 บาทเด้อ
โอ้ย ยอดแล้วเฮ้ย ปานนั้นเขายังว่าแพงเลย มีแต่ว่าแพง บัดแทงไฮโลน่ะบ่มีแพง กูว่า แทงเอา แทงเอา
ขายยังมีแต่ว่าแพง บัดผู้หิวที่จนจะตาย อยู่พดนะเว้ย
ยังบ่ได้งานกันอีกละสูมึงดู
โอ้ย มื้อนี้นะวัดน้ำม่วนเฮ้ย
อ้าว
โอ้ บ่อยากมา กินข้าวก็จะขึ้นไปกิน
บ่ ไป
ไปกินอยู่
ไผเนี่ยไปปากซองนะ ไผไปปากซองมื้อ
บ้านปั้น บ้านใหญ่
มาเบิดแล้ว เขาเจ้าซื้อมาเรียบร้อยแม่นบ่
เปลี่ยนไส้นะเฮ้ย เต็มห้าไปจ้างอยู่ใช่เด็กวะ
ซื้อเทียนก็ไปอ่านรูปเนี่ยพอนะ รูปพระอาจารย์แล้ว
เล่มบ่ได้เทียนนะ บ่ใช่
หลายราคา
เอาคาน
บ่เล่มเท่าใดเล่ม
กูถามมื้อน่ะแสนปลาย
จักราคาเท่าใด เขาไปซื้อเองเรา
มันก็บ่แพงเท่านั้นเนาะ
หากินไรเลย
อิหยังเกาะนี่นะ หือ ใส่มาไข่เด้ เนาะ ไข่ไปใส่
บอกแม่
ไข่ไปใส่ หือ
โอ้ย ก่อนสิเยอะ
บ่ถามว่าพวกนี้คือบ่ได้
แล้วแหละ